ครับมาเบิ่งแมลงอีกชนิดหนึ่งครับ ที่คล้ายๆแมงคามครับ แต่ว่าบ่บ่แม่นแมงคาม ทางบ้านเขาเอิ้นแมงกอกครับ ตัวสีดำๆครับแต่ว่าเป็นตัวยาวๆกว่าแมงคามอยู่ครับ มีเขาน้อยหนึ่งครับ มักสิขวดอยู่นำเหง้ากอกครับ ยามฝนขวดนำเหง้ากอกเป็นขวยครับ ก็เอาเสียมไปขุดเอาครับบาดนี้อยู่นำเหง้ากอกครับ แต่ว่ายามแล้งบ่มีหรอกครับมีแต่ยามฝน มักขวดอยู่นำเหง้ากอก ตัวคล้ายๆแมงคามครับ ตัวสีดำ แต่ว่าตัวมันยาวกว่าครับ เขาเอิ้นแมงกอกครับ ลางเที่ยมันก็ไปไข่นำคอกงัวคอกควายครับ ไปไข่ ไว้ ก็เป็นด้วง บาดนี้ด้วงตัวใหญ่แล้วก็เป็นแมงกอกครับ ก็บินออกมาครับ นี่แหละครับแมงกอก คนรุ่นใหม่หูบ่ครับ เบิ่งข้างหนึ่งก็คือแมงคามครับเป็นบ่แม่นครับ ตัวมันสิยาวกว่ากันครับ ยาวกว่ากัน ปีกหนากว่ากันครับ นี่แหละครับแมงกอก นี่ครับตัวเพิ่น มีเขาน้อยหนึ่งครับ ปีกแข็งแข็งสีดำดำ ตัวเหลี่ยมๆคือแมงคามนี่แหละครับ นะครับแมงกอก มักอยู่นำเหง้ากอกครับ อยู่ เป็นหมู่ เหงาหนึ่งก็ไปขุดได้หลายตัวอยู่ครับ เป็นกล้วยเป็นกล้วยขึ้นมาครับ ยามมันออกยามฝนครับ แต่ว่ายามนี้บ่เห็นหรอกครับ เห็นห่างๆครับ บินมาหาไฟ ยามฝนจึงเห็นหลายครับ นี่แหละครับแมงกอก คล้ายๆแมงคามครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ